สวัสดีค่ะ พี่วีชื่อ Chaweewann Rehwinkel ค่ะไลฟ์วิดีโอนี้ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ตั้งแต่พี่วีได้เข้ามาไป private coaching กับครูสิตา และการตื่นรู้และพลังของการอยากจะออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนเนี่ย มัน มันแรง มันเร็ว มันสนุกกับการเรียนรู้ครั้งนี้มากๆค่ะ บอกเลยว่าพี่วีเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเพื่อสำเร็จเพื่อออกมาแบ่งปันและส่งต่อให้กับทุกคนค่ะการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเพราะรู้และเชื่อมั่นเหลือเกินว่าการที่เรา ประสบความสำเร็จการที่เรามีสุขภาพดี การที่เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันคือทางลัดของชีวิตที่จะเข้าไปสู่ความสำเร็จเร็วมาก การเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคุณจะเรียนเยอะขนาดไหนพี่วีบอกเลยค่ะว่าพี่วีรู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับครูสิตามาก็เกือบจะสองปีค่ะมันเป็น มันจะรู้เร็วรู้ลึกรู้นานสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เคลียร์ เราไม่รู้จักวิธีการเคลียร์สมองจิตใต้สำนึกของเรา ผลลัพธ์ที่มันได้มันอาจจะ ช้า กว่าปกติแต่จริงๆแล้วการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันสามารถดึงดูดได้เร็วมากและทุกอย่างเลยเมื่อเรารู้จักวิธีการเคลียร์จิตใต้สำนึกของเราหรือเคลียร์เรื่องสมองของเรายกตัวอย่างคำว่าเคลียร์เรื่องจิตใต้สำนึกของตัวเองนะคะ ตัวเรามีพลังจิตใต้สำนึกเหมือนตอนเราเด็กๆอยู่ที่ ความใสสะอาดในหัวของเรามันไม่มีเรื่องหัวไม่มีเรื่องที่เอามาคิดเลยค่ะเด็กก็เล่นสนุกสนานไปวันๆถ้าใครได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกับครูสิตาใน คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันคุณจะเห็นว่าในคลิปของยี่สิบเอ็ดวันนี้ครูจะสอนวิธีการเคลียร์ สมองเคลียร์จิตใจของเราเหมือนกันเลยค่ะการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลในสูตรของพี่วีแบบใหม่ก็คือเคลียร์สมองในหัวใจหัวของเราค่ะให้คุณนึกถึงสมองของเราตอนเด็กๆเราไม่เคยรู้เรื่องการเมืองเราไม่รู้เรื่องความรักเราไม่รู้เรื่อง การงานเราไม่รู้เรื่องอากาศเราไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราสนุกอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวฝนตกเราก็วิ่งเข้าบ้านหรือไปเล่นน้ำหรือเราไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองรู้เรื่องกับโรคภัยไข้เจ็บเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราสนุกอย่างเดียวกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนหัวเราะสนุกสนาน นี่คือสมัยเด็กๆนี่คือจิตใต้สำนึกของเราและเขาก็ยังอยู่กับเราค่ะ เขาอยู่กับเราแต่พอเราโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรากลับเปลี่ยนมีการดูข่าวมีการเสพข่าวมีการฟังละครดูละครดู เฟซบุ๊กหรือมีเพื่อนมีครู มีพ่อแม่มีพี่น้องมีหลายๆคนมาเล่าสู่กันฟังแล้วเราไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะเมื่อเราไม่เป็นตัวของตัวเองจิตใต้สำนึกของเราเขาจะงงแล้วเรา มัวแต่ยุ่งกับเรื่องภายนอกเราไม่เคยคุยกับเขาเลยเมื่อก่อนเราเล่นคนเดียวได้ทั้งวันค่ะพี่วีเองจำได้ว่าตัวเองชอบเล่นขายของคนเดียวตอนเด็กๆคุยคนเดียวได้ตลอดเวลาแต่พอเราโตขึ้นเรากลับลืม เพราะว่าเรามีพี่มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีสามีที่จะคุยเราลืมมาคุยกับตัวเองค่ะทีนี้เราเก็บเอาสิ่งที่เราคุยกับพวกเขาเนี่ยค่ะมาไว้ในหัวแล้วบางทีการที่เราฟังคนอื่นมากมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกปวดหัวรู้สึกปวดหัวมันทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแต่พอเราได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลครูอธิบายให้เราฟังว่าให้เราพูดกับตัวเองเคลียร์ฉันขอโทษตัวเองตอนแรกเราต้องขอขอโทษตัวเองเพราะเรารู้แล้วว่าการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของเรามันเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกของเราเราต้องมากลับมาพูดกับตัวเองขอบขอโทษตัวเองที่เราไม่เคยคุยกับเธอเลยตั้งแต่เด็กๆขอบคุณนะ ที่เธอ อยู่กับฉันตลอดเวลาฉันไม่เคยคุยกับเธอเลยฉันมัวแต่คุยกับสามีฉันมัวแต่คุยกับเพื่อนๆฉันมัวแต่ทำงานไปตลอดเวลาฉันไม่ได้ ฉันรู้แล้วว่า เธออยู่กับฉันตลอดเวลาและเธอคอยสนับสนุนฉันเวลาตลอดเวลาฉันขอบคุณเธอมากๆเลยนะที่เธอ ได้ยินเสียงฉันพี่วีจะปิติสุขค่ะทุกคนค่ะเมื่อพี่วีเพิ่งทำตามครู ที่เขาสอนมาเขาบอกว่าให้เรากลับมาคุยกับตัวเองค่ะ กลับมาคุยกับตัวเองขอโทษเขาในสิ่งที่เราเคยละเลยพวกเขาทิ้งหัวโขนทิ้งความเป็นพี่วีทิ้ง ความเป็นที่รักทิ้งความเป็นสามีภรรยาเอาออกค่ะคุยกับจิตใต้สำนึกตัวเองคุยกับตัวเองและคุณรู้ไหมคะเมื่อเราคุยกับตัวเอง เมื่อเราพูดแล้วขอโทษแล้วเราบอกว่าเธอชื่นชมเขาค่ะขอบคุณเขาค่ะขอบคุณที่เขาอยู่กับเราตลอดเวลาขอบคุณ ที่เขาทำให้เราได้เรียนรู้ได้พัฒนาขอบคุณที่เธอจะส่งเราขอบคุณและพูดในสิ่งที่เราปรารถนาค่ะทุกคนคะเมื่อคุณพูดในสิ่งที่คุณปรารถนาบอกเขาคือการโปรแกรมตัวเองการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคือการโปรแกรมตัวเองคุณรู้ไหมคะพี่วีตัวจะเบาสบายโล่งโล่งมากๆมันเหมือนกับว่าเราเอาขยะในหัวเราออก น้องจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยค่ะเขาจะเบาเขาจะทิ้ง เหมือนโทรศัพท์หรือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์ของเรากดถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ้าวแล้วก็บอก memory หมดอ้าว memory หมดทำยังไงเราก็ต้อง delete เราจะต้องล้างลบข้อมูลเดิมๆไอ้ตัวรูปเก่าๆออกเพื่อที่จะถ่ายรูปใหม่ๆเหมือนกันเลยค่ะจิตใต้สำนึกของเราก็เหมือนกันกับการถ่ายรูปที่ memory ในหัว เอาเอาสิ่งไม่ดีออกเอาสิ่งร้ายๆสิ่งที่ไม่ชอบเลยสิ่งที่ไม่เข้าหัว แล้วเรากลับมาคุยกับตัวเองทุกคนค่ะเราต้องกลับมาคุยกับตัวเองให้เยอะๆพูดกับตัวเองว่าเราปรารถนาอะไรแล้วขอบคุณเขาขอบคุณจิตใต้สำนึกของเขาของเราเนี่ยค่ะ คุณรู้ไหมจิตใต้สำนึกของเราคือพลังพระเจ้าในตัวเองคือพลังพระเจ้าในตัวเราและเขาสามารถจูนติดกับจักรวาลก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยค่ะจูนติดกับ เขาทำงานคู่กันค่ะเมื่อเราเป็นคนดีเมื่อเราขอบคุณเขาเมื่อเรา ชื่นชมเขาเขาสามารถจูนติดกับจักรวาลได้ค่ะมันเป็นพลังหนึ่งซึ่งหลายคนทำได้ค่ะพี่บีเองดึงดูดสุขภาพดี มากๆจากที่ตนเองเมื่อก่อนสุขภาพแย่มากเมื่อก่อนที่พี่บีจะได้รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลดึงดูด ความรักดึงดูดการงานการเงินและดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาเป้าหมายทุกคนมันต่างกันคุณลองเอาสิ่งที่คุณปรารถนาและพูดกับตัวเองแต่ก่อนที่คุณจะพูดกับตัวเอง ขอโทษเขาก่อนว่าเราไม่เคยเหลียวแลเขาเลยขอโทษเขาก่อนที่เราไม่เคยพูดกับเขาเลยเมื่อเราขอโทษเขาแล้วเราค่อยบอกในสิ่งที่เราชมเชียร์เขาก่อนค่ะว่าเขาสามารถทำได้มากกว่านี้เราทำได้มากกว่านี้เราจะรวมพลังกันได้ทำมากกว่านี้เพื่อคนที่เรารักเพื่อครอบครัวของเราเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อผู้คนมากมายเพื่อจะออกไปช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายเธอรักการช่วยเหลือคนเธอรักการบอกคนบอกต่อบอกสิ่งดีๆเธอทำได้เธอเก่งมากๆเธอสุดยอดมากเธอยอดเยี่ยมมากเธอนี่สมองอัจฉริยะมากบอกเขาค่ะ พูดบ่อยๆค่ะพูดบ่อยๆแล้วคุณจะได้เห็นว่าตัวคุณเหมือนกับ เราลอยได้บินได้พูดได้และสิ่งเหล่านั้นค่ะ เขาจะสามารถดึงดูดให้เรา จักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาทำงานควบคู่กันแล้วเขาจะส่งมาสิ่งที่เราปรารถนาให้เราค่ะ เจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะดีใจมากเลย